อันนี้สสหญิงพรรคเพื่อไทยครับ
โอ้สวัสดีค่ะวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ หนูตื่นเต้นมากเมื่อเคยเข้ารัฐสภาครั้งแรก
เอาเป็นไงคะ
ดูไม่เครียดอย่างที่คิดค่ะ ค่ะ
ดีใจค่ะว่ากฎหมายร่างพรบสมรสเท่าเทียมวันนี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันมีการเริ่มต้น และในเร็ววันนี้ก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เพราะสมรสมันเท่าเทียมค่ะ
ใช
ก็เป็นกำลัง่ใจให้ทุกภาคส่วนแล้วก็ดีใจว่าทุกภาคส่วนนั้นให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือค่ะ
ค่ะท่านสสคิดว่าน่าจะผ่านกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ผ่านแน่นอนค่ะเป็น
เปอร์เซ็นต์ไหม
ใช่ว่าผ่านแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
นโยบายของรัฐบาล ใช่ไหมคะท่านขายา
ใช่ก็คือตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการและในการขัดเกลาให้การแก้ไขมันสมบูรณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายไงก็ฝากด้วยว่ายิ่งพิจารณาเร็วเท่าไหร่อะค่ะมันก็จะเห็นผลเร็วเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ เลิศเลย
ค่ะ
หนึ่งเสียงของเรานะคะ
ใช
ยกมือ่ให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้แน่นอน
ใช่
แล้วก็รัฐบาลเราเอาจริงเอาจังค่ะ ที่จะให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆ
ใช่ ฝากกรรมาธิการด้วยนะสมมติว่าถ้าเกิดกฎหมายผ่านแล้วจะทำอะไรอย่างแรก
หนูจะหาแฟนแล้วแต่งงาน ให้เป็นตัวอย่างให้ดูว่า เอ้ย มันใช้ได้จริง
ใช่ไหม
เออ นะคะ อากระเทยเตรียมหาผัวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปดูไปที่ห้องกันครับ
ไปค่ะ